สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ มาพบกับรถอีกแล้วค่ะ มื้อนี้รถได้หยังมาฝากพี่น้องหวัดดี ไปเบิ่งกันเลยจ้า น้องจ้า มื้อนี้ก็คือผลงานที่รถได้มานี่ละจ้านี่ อันนี้คือผลงานที่รถได้มามื้อนี้นะคะ พี่น้อง เห็ดดำขาสีส้มพี่น้องจ้า นี่ได้มากกะสิประมาณ นี่แหละค่ะพี่น้อง ผัดได้เทื่อนึงนี่แหละค่ะพี่น้องเนี่ย มีแต่ดอกกำลังพอดีนะคะ เหลือม้วนดอกหน่อยๆ เดี๋ยวมื้อหน้ารถจะพาพี่น้องไปเก็บอีกนะคะ รถยุ้มยุ้มยุ้มมาเลยนะคะ พี่น้อง เดี๋ยวรถจะพาพี่น้องมาตัดขาอยู่บ้านนะคะ นี่ก็คือผลงานที่ได้มาวันนี้ค่ะ เห็ดดำสีขาสีส้มค่ะพี่น้องจ้ะ ขาสีส้ม เห็ดดำของเรา อืม Trattkantarell พี่น้องจ้ะ Trattkantarell นะคะ ซื้อเพิ่นเอิ้นยากยากดอกจ้ะ ไป ไปตัดขากันจ้ะพี่น้องบัดนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้ะ มื้อนี้รถสิพาพี่น้องมานั่งตัดขาเห็ดดำนี่แหละจ้ะพี่น้องจ้ะที่ไปเก็บมานะคะ ในคลิปก่อนนะคะ คลิปนี้ลูกก็เลยสิพาพี่น้องมานั่งเม้ามอยนะคะ เม้ามอย พี่น้องจ้ะ เห็ด เห็ดดำนะคะ เพิ่งเป็นคลิปแรกนะคะ ของโรดที่ได้ไปเจอเห็ด อ่า เห็ดดำในปีนี้นะคะ เห็ดดำ เห็ด อ่า ขาสีส้มค่ะพี่น้องจ้า ขาสีส้มเนาะ ทั้งนอกเพิ่นสิเป็นลักษณะจั่งซี้นะจ๊ะ แต่ว่าทั้งในเพิ่นจะเป็นประมาณนี้ค่ะ เราจะให้พี่น้องเบิ่ง นี่นะคะ ป่าทางฟินแลนด์เพิ่นสิหลายนะคะ แต่ว่าป่าทางบ้านโลดจะมีบ่ค่อยหลายเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดชนิดนี้ เราจะเฮ็ดจั่งใดให้พี่น้องได้เห็น นี่ค่ะ ทางใต้เพิ่นจะเป็นจั่งซี้จ้ะ คลิปนี้ลูกก็เลยสิพาพี่น้องมาตัดขาตัดขานะคะ เห็ดนี้ เห็ดนี่โลว่าแซ่บนะคะพี่น้อง รสสิหมก หมก หมกใส่ไข่นะคะ คือสิแซ่บนะจ๊ะ นี่ ทำความสะอาดเห็ดนะคะ บาดที่นี่ ถ้าทำความสะอาดเห็ดตัวนี้นะคะ ก็ต้องแหวกเบิ่งข้างในนะคะ เพราะบางที่เพิ่นก็มีหนอนอยู่ข้างในนะคะ นี่ แหวกแบบนี้จ้ะ ข้างในจะเป็นลักษณะจั่งซี้เนาะ ของลูกกับบ่โฟกัส นี่นะคะ ตอนเก็บ โอ้ยพี่น้อง หล่นละดีใจดีใจนะคะ เพราะว่าบ้านโลดบ่ค่อยมีเห็ดอันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า นี่เป็น เป็นครั้งแรก เป็นปีแรกที่โลดไปเจอนะคะ ทุกปีก็ไปเจอสี่สาห้าดอกกันเจออยู่พี่น้อง แต่ว่าเจอเป็นหมู่แบบนี้บ่เจอนะคะ ได้มา ได้มาพอได้หมกนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ตาหน่อยนี่นะคะ ลูกกะสิมาทำความสะอาด เพื่อที่บางที่เพิ่นก็มีหนอนมีหยังอยู่ทางในขานี่นะคะ เฮาก็ตัดขาแล้วก็แหวกแหวกออกค่ะพี่น้อง ใช้กรรไกรตัดเอานะคะ โลดแล้วดึงดึงดึงมาเลยนะคะ ตอนอยู่ในป่ามื้อนี้บ่ได้เอากรรไกรไปนำนะคะ ลูกก็เลยได้แต่ดึงดึงดึงมา นี่เลยจ้ะ ทำความสะอาดเห็ดดำค่ะพี่น้องจ้า พี่น้องจ้า รถทำความสะอาดเห็ดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้อจ้าพี่น้องค่ะ ตัดขาปัดฝุ่นแล้วเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องหน้าตาก็เป็นจังซี่จ้า เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะคะว่าเราจะเฮ็ดเมนูหยังนะคะพี่น้อง ขอขอบคุณทุกๆการติดตามรับฟังและรับชมนะคะ ขอขอบคุณ เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ พบเจอกับโรสได้ใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไปคิดเมนูเห็ดก่อนจ้าว่าทำอะไรดี ติดตามคลิปหน้าเลยจ้า สวัสดีจ้า